นึกว่าจะจบแล้วเรื่องโสดาบันยังขาดอีกข้อหนึ่งไม่ได้ไหนๆพูดแล้วก็ต้องบอกให้ครบเพื่อนๆจะได้ รู้เอาไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติเลือกเอาเลยว่าจะใช้คุณสมบัติข้อไหนของความเป็นโสดาบัน ก็คือ สรุปเลยเอาสั้นๆรวบๆเลยก็คือ หนึ่ง ก็คือมีศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและบวกกับการมีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์นี่ก็เป็นโสดาบัน สองก็คือ มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวบวกกับ การวางจิตในการให้ทานโดยการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นี่ก็เป็นโสดาบัน สามก็คือ การที่เรามีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว บวกกับ การมีปัญญาเห็นการเกิดดับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเพื่อนๆมีปัญญาเห็นการ เกิดดับ ว่ามันสิ่งที่เกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเสื่อมสุดท้ายก็ต้องมีสลายไปก็คือมีปัญญาตรงนี้ ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการที่เราต้องมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาถ้าเรามีคุณสมบัติสี่ข้อนี้ก็คือเราเนี่ยได้ความเป็นโสดาบันแล้วคุณสมบัติสี่ข้อนี้ก็คือเป็นเหตุในการที่ทำให้เราเนี่ยได้ในสิ่งที่สมความปรารถนาด้วยได้ในสิ่งที่เราตั้งใจอยากได้ด้วยอันนี้พุทธะมีบอกไว้เพราะฉะนั้น